ตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาครับรายการมองมุมใหม่ก็มีภารกิจสำคัญที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นว่าการเมืองนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไกลตัว
ค่ะ
และเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ช่วงดังต่อไปนี้ครับเรามาเหนือชั้นกว่านั้นอีกคุณเสาวลักษณ์เพราะว่าทีมงานครับได้เชิญผู้ที่ศึกษาปรัชญาของสามศาสนาคือพุทธคริสต์และก็อิสลาม
อือฮึ ค่ะ
นะครับโดยที่จะมาสนทนาธรรมและทำให้รู้ว่าเรื่องของศาสนาก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวด้วย
แล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับธรรมะ แล้ววิถีธรรมะนี่แหละค่ะที่จะทำให้ปัญหาการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนั้นลดลงได้
ตกลงธรรมะกับการเมืองนี่ไปด้วยกันเหรอ
ไปด้วยกันได้ค่ะ
โอ้โหสักครู่เดียวครับ
ภูโคลนนะครับเป็นภูเขาที่มีโคลนธรรมชาตินะ ประเทศไทยตอนนี้มีแหล่งโคลนธรรมชาติ1 ใน 3ของโลกนะครับผม
น่าสะอาดเลยนะ
ไม่เหลือรอยเลยนะเนอะ
โอ้โห ทำไมขาวอย่างเงี้ย
กว่า 5,200,000 ครอบครัวกำลังล่มสลาย เด็กแรกเกิดถึง 15 ปี ถูกทอดทิ้งให้กำพร้า แต่ละปีมากกว่าแสนคน ไม่กี่ชีวิตที่พ้นชะตากรรมอันโหดร้ายมาได้ เด็กโขน ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร อังคารนี้ 20:20 น.
อาทิตย์นี้นะครับเราจะไปอุ่นเครื่องกันกับศิลปินวงร็อกอย่าง Green Day นะครับเป็นวงร็อกสายพันธุ์พังที่กำลังจะเดินทางมามีคอนเสิร์ตในเมืองไทยเร็วนี้ด้วยนะครับ ติดตามได้นะครับทางช่องทีวีไทยตอน 5 ทุ่มตรงครับพลาดไม่ได้ Green Day
ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่มองมุมใหม่ครับอย่างที่เราบอกไว้นะครับว่าในช่วงปี 53 นี้นะครับเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีการเมืองก็ยังร้อนแรงอยู่นะครับปัญหาสังคมก็ยังมีรายล้อมเราอีกเพียบเลยนะครับวันนี้เรามีปรัชญาดีๆนะครับหลักคิดดีๆของทั้ง3ศาสนาเลยครับพุทธคริสต์และก็อิสลามนะครับจากนักวิชาการจากทั้ง3ศาสนาครับขออนุญาตแนะนำแขกท่านแรกเลยนะครับท่านแรกครับก็คือท่านดร.อนัท อมาตยกุลครับจากคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับจากสาขาวิชาการเป็นนักวิชาการอิสลามครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองครับศาสนาจารย์ครับดร.ทันตแพทย์ศึกษาเทพอารีครับศิษยาภิบาลคริสตจักรวัฒนาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ และก็ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระมหาหรรษาธรรมมหาโสครับ
ค่ะ
ผู้ช่วยอธิการบดีนี่ครับจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนมัสการพระคุณเจ้าครับ โอ้โหนี่นะแนะนำแขกรับเชิญ3ท่านเสร็จก็ไป10 นาทีของรายการแล้ว <laughs> นะครับตกลงว่ายังไงคุณสาวรักษ์ปีนี้
คงต้องเริ่มต้นคำถามแรกที่พระคุณเจ้าค่ะคุณสุภจนและคุณผู้ชมคะว่าเรามีหลักคิดหลักธรรมทางศาสนาที่จะดำรงตนในปี
ครับ
2553 ท่ามกลางความขัดแย้งยังไงดีคะ
อาตมาอยากจะเริ่มอย่างนี้ว่าพอพูดถึงวันขึ้นปีใหม่เนี่ย
ค่ะ
ตามหลักศาสนาเรามองว่าเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องสมมุติ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์และตัวของมันเอง
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าทุกอย่างมันก็ผ่านเป็นปกติอย่างนี้แหละ เพียงแต่มนุษย์มายึดว่าเป็นปีใหม่
อ๋อครับ
อย่างไรก็ตามทีถ้าเมื่อเรายึดแบบนั้นก็ไม่ว่าอะไรเป็นเรื่องของทางโลกไป
ค่ะ
แต่เราก็ควรจะใช้โอกาสดีๆงามๆแบบนี้มาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
อาตมาอยากจะให้หลักว่า ปกติแล้วเรามักจะมอบของขวัญให้กับกันและกันในวันขึ้นปีใหม่
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า <coughs> ถ้ามองในหลักทางศาสนาแล้ว อาตมาอยากให้พวกเราสร้างบุญบารมีด้วยการมอบสติให้กับชีวิตของตัวเอง สร้างบุญบารมีในวันปีใหม่ด้วยการมอบสติให้กับชีวิตของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าพอพูดถึงสติเนี่ยอาตมาอยากให้เราใช้โอกาสและจังหวะเวลาแบบนี้ มองย้อนกลับไปถึงวันเก่าๆที่ผ่านมา ว่าเราไปเจออะไรมาบ้างไปเจอปัญหาอะไรบ้าง
ครับ
ไปเจออุปสรรคอะไรมาบ้างแล้วเราจะใช้ปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นมาเป็นเครื่องมือในการฝึกฝนพัฒนาตัวเองอย่างไรในวันขึ้นปีใหม่
ค่ะ
ฉะนั้นอาตมาอยากจะบอกว่าให้เราเอาอดีตที่ผ่านมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเองเอาอดีตที่ผ่านมาเป็นเครื่องมือในการรับใช้ เพื่อพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเรามีสติแบบนี้แล้วไม่ว่าวันเก่าหรือวันใหม่ก็มีวันดีๆเกิดขึ้นกับเราอยู่เสมอ
อืม
อดีตไม่
เชิญพร
ก็ต้อง
สำคัญปัจจุบันฉันรักเธอประมาณนั้นนะฮะ <laughs> อย่างในเชิงหลักศาสนาคริสต์เนี่ยความรักจะต้องนำพาไปเนี่ยท่านครับอย่างอาจารย์ศึกษามองว่า เราควรจะให้อภัยกันหมดเลยไหมสิ่งที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาใครโกงอะไรไว้ใครทำอะไรใครไว้เนี่ยลืมฮะกดปุ่ม reset เริ่มใหม่อย่างนี้ไหม
ความจริงแล้ว การให้อภัยนี่จริงๆเป็นหลักธรรมที่สำคัญในคริสตศาสนา
ครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าใครเนี่ยสามารถให้อภัยได้ ใครเนี่ยพร้อมที่รับการอภัยโทษ
ครับ
เนี่ยตรงนี้สำคัญพอพูดลึกไปกว่านั้นจะเป็นเรื่องการเมืองแล้วครับ
โอ้
นะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมขอกลับมาย้อนกลับมาหลักธรรมที่ว่า
ครับครับ ครับ
ใน วาระโอกาสและวาระเนี่ยในพระคริสตคัมภีร์เนี่ยมีพูดถึงเรื่องของวาระและโอกาสและการที่ วาระโอกาสที่ดีเนี่ยเข้ามาในชีวิตของเราแล้วเนี่ยถ้าหากใครที่ไม่ฉวยเอาวาระนั้นเนี่ยพัฒนาชีวิตของตัวเองคนนั้นก็เป็นคนที่ไม่ได้ฉลาด
อืม
แต่คนที่มีสติปัญญาใช่ฮะ
โง่นั่นเอง ใช่ฮะ
คือคนที่มีสติปัญญาเนี่ยเขาจะฉวยโอกาสทุกๆวาระ
ครับ
และก็ทุกๆโอกาสในการพัฒนาชีวิตของตัวเองขึ้นไป
อืม
ค่ะ
และโดยหลักการว่าการขึ้นปีใหม่เนี่ยก็เป็นสมมุตินะฮะอย่างที่พระคุณเจ้าได้เรียนให้ทราบก็คือว่า ได้สั่งสอนเนี่ยก็คือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ก็ต้องฉวยโอกาสตรงนี้มาให้เตรียมตัวให้ดีวางแผนว่าชีวิตของเราปีหน้าเนี่ยเราจะมีตั้งเป้าหมายยังไงบ้าง
ครับ อืม อืม
นะครับและเราก็จะต้องมี เป้าหมายระยะทั้งสั้นระยะกลางระยะไกลอีก5ปีจากนี้ไปเนี่ยนะครับชีวิตของเราจะดีขึ้นมากกว่านี้อีกแค่สักแค่ไหนนะฮะแล้วก็มองย้อนกลับไปเหมือนที่พระคุณเจ้าบอกก็คือไอ้ปีที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นไหม
อืม ครับ
เราเป็นคนดีขึ้นไหมนะฮะเรามีชีวิตที่บริสุทธิ์นะห่างจากความผิดความบาปมากขึ้นไหม
ครับ
ค่ะ
นะอันนี้นะฮะก็จะเป็นว่าต้องเอาคุณธรรมนะฮะนำชีวิต
อืม นะครับ
นั้นคุณธรรมนี่มาจากไหนคุณธรรมก็มาจาก
ค่ะ
พระคริสตคัมภีร์ก็มาจากพระเจ้านั่นเอง
ครับ
ค่ะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีชีวิตในปีใหม่เนี่ยนะครับโดยหลักศาสนาคริสต์เนี่ยก็คือให้พระเจ้านำทาง
ฮะ
อืม
อ
ค่ะ
ครับ
ืม
งั้นศาสนาอิสลามก็คงไม่ต่างกันใช่ไหมคะอาจารย์อนันต์
ครับไม่ต่างกันทีนี้พอดีผมได้ฟังวิทยากรพูดถึงเรื่องการ reset คือ เริ่มต้นกันใหม่
อือฮึค่ะ
สังคมไทยจะได้ดีไหม
นะทันไหมฮะ
ค่ะ
น่าจะทันนะ แต่ว่าเราจะกดหรือเปล่า
นั่นสิครับ
อ่า
คือเวลาในอิสลามให้แนวความคิดอย่างนี้ว่า
ค่ะ
เนี่ยผมก็สรุปมาให้ง่ายๆแล้วกันว่า เวลาสังคมไทยเนี่ยแล้วก็สังคมในประเทศตะวันออกทั้งหมดถ้าไม่ใช่ฝรั่งเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ใช่ชาวยุโรปเนี่ยนะ สิ่งที่จะทำให้คนเป็นคนดี รักเพื่อนบ้านรักสันติสุขมีสติอย่าง ท่านอาจารย์พระคุณเจ้าพูดมาเนี่ย ผมคิดว่าการเลือกวิถีของธรรมะหรือวิถีศาสนานี่แหละ
ครับ
เหมาะสำหรับพวกเรา
ค่ะ
แต่เป็นที่น่าเสียใจว่าสังคมไทยได้ละทิ้งวิถีธรรมะ
อืม
แล้วก็ไป ยึดมั่นถือมั่นกับวิถีการเมือง
อ่าครับ
และคิดว่าวิถีการเมืองและวิถีเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นตัวแก้ปัญหาของเรา
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นความจริงแต่เราก็ไม่ยอมกดปุ่มที่จะ reset หรือว่าเริ่มต้นกันใหม่ดังนั้นผมในมุมมองที่อิสลามเราจะสอนเสมอเราจะให้
ครับ
สตินะฮะเหมือนกับให้ข้อคิดต่อมุสลิมอยู่เสมอเลยว่า สิ่งที่เราควรจะทำในชีวิตของเราเนี่ย ก็คือยึดมั่นคือเคร่งศาสนาที่บอกว่าต้องละหมาดวันละ5เวลาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
นะทีนี้ถ้าเรายังไม่ได้ละหมาดวันละ5เวลา แล้วเราไปนั่ง ตำหนิติเตียนบุคคลต่างๆทางการเมืองอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ดูตัวเองอะ
ครับ
ละหมาดเราก็ยังไม่ได้ละหมาดใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
สมมติตั้ง 5 เวลาใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
ให้เริ่มต้นก่อนค่ะ
3:30 มันบ่าย 3:30 จนถึง
อืมครับ
ตะวันตกดินเนี่ยแล้วมันแต่เราไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์หรือไปนั่งไปร่วมในกิจกรรมทางการเมืองต่างๆตกลงเวลาตายไปแล้วเนี่ย พระเจ้าจะสอบสวนว่า วันนั้นละหมาดหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ใช่สอบสวนว่า คนนู้นคนนี้พรรคการเมืองนู้นคนนี้ไม่ดีแล้วคุณไปดูแลเขาอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
ถามเรื่องเราก่อน
ครับ
ค่ะ
วันปีใหม่หรือไม่ใช่วันปีใหม่เนี่ยทุกๆวันต้องมานั่งคำนึง
ครับ
เหมือนกับมีสตินะฮะเหมือนกับทางศาสนาว่าเราจะทำดีกับเพื่อนบ้านยังไงนั่นคือนะว่า ตกลงเนี่ย ภารกิจหลักที่พระเป็นเจ้า จะสอบสวนเราทำหรือไม่หมายความว่า
ค่ะ
อืม
สำหรับชาวไทยเนี่ยก็คือกลับไปสู่จุดเดิมว่า เราจะเป็นคนดี คนไทย จะมีระเบียบมีวินัยจะโอบอ้อมอารี หรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยสิทธิสตรีสิทธิเพื่อนบ้านความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราเคร่งศาสนากันแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องไปใช้วิธีการฝรั่ง
อืม
ไม่ต้องพัฒนากฎหมายไม่ต้องแก้กฎหมายด้วยซ้ำ
ครับ
เพราะนั้นว่าปีใหม่เนี่ยคนไทยเราจะกลับมาหาวิธีธรรมะไหม นั่น
อืม
อืมค่ะ
คือเราต้องตอบเอง
งั้นต้องถามพระคุณเจ้าอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำยังไงให้คนไทยกลับมาในวิถีธรรมะจะกด reset อันนั้นในปีใหม่นี้
อาตมาใช้คำว่าปีใหม่วิถีไทยวิถีธรรม
อ่า
ค่ะ
ครับ
นะ วิถีธรรมตอนนี้เนี่ยเรากำลังวิกฤตโดยเฉพาะวิกฤตที่เรากำลังพูดกันเมื่อสักครู่นี้เรื่องการเมือง เพราะว่าพอมีปัญหาเรื่องการเมืองเนี่ยคนก็เลยไป หมกมุ่นไปใส่ใจแต่เรื่องเดียวก็เลยทำให้เราติดลม อาตมาอยากให้แนวทางอย่างนี้ว่าอยากให้สามคำนะครับสามหย่อด้วยกัน ก็คืออย่า คำว่าอย่านะครับคำว่าหยุดแล้วก็คำว่ายิ้ม อย่าหยุดยิ้ม
ครับ
อย่าหยุดยิ้มสามคำอ๋อไม่ใช่
อย่านี่คือไม่ใช่หย่าร้างกับภรรยาไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
ออ่างยอยักษ์ไม่ใช่หอหีบเจริญพร
อ๋ออย่าคือ อย่าไปทำครับครับครับ
คืออย่าที่อาตมาพูดถึงหมายถึงอย่าพยายามไปถามว่าใครผิด
อืม
ค่ะ
อย่าไปหาอย่าไปถามว่าใครเป็นคนทำเรื่องนั้นเรื่องนี้
ครับ
พอเราไปถามพอเราไปหาขึ้นมาปุ๊บแต่ละฝ่ายก็จะโบกมือว่าไม่ใช่ฉันแน่นอน
ครับ
ฉันไม่ได้เป็นต้นเหตุของความผิดพลาดบกพร่อง
อืม
แต่สิ่งที่อยากให้ทำก็คือ จงถามว่าแล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไรจึงจะมีความสุข
ค่ะ
เรื่องที่สองจงหยุดซะ อาตมานึกถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าเคยบอกพระ องคุลิมานบอกจอมโจรองคุลิมาน พระพุทธเจ้าเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าองคุลิมานพยายามจะวิ่งตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองคุลิมานบอกว่าหยุดสมณะจงหยุดเดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด นั่นก็หมายความว่าถ้าเราแต่ละคนพยายามจะวิ่ง ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งไปวิ่งมาฝุ่นคลุ้งกันให้หมด
อืม
เราก็เลยมองไม่รู้ว่าแล้วจริงๆต้นเหตุของมันคืออะไร เลยไม่รู้ว่าเราจะเอ๊ะนายกนายขอนายคอนายงอเป็นใคร
ครับ
ฉะนั้นถ้าเราหยุดแล้วเราจะเห็นหน้าตาเห็นรอยยิ้ม
ค่ะ
เห็นความสุขเห็นว่าแล้วทางเลือกใหม่ควรจะเป็นยังไง นี่คือต้องหยุด
ค่ะ
อย่างที่สามคือต้องยิ้ม ยิ้มให้กัน ภูมิปัญญาดั้งเดิมของประเทศชาติของเราเราสร้างเมืองมา700 กว่าปีแล้ว เราได้ชื่อว่าเป็น Land of Smile เป็นสยามเมืองยิ้ม
ครับ
ทำไมไม่รื้อฟื้นภูมิปัญญาวิถีไทยวิถีธรรม ขึ้นมาพูดกันหันหน้าเข้ามาคุยกัน
ค่ะ
อืม
เราอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก ศาสนาคริสต์บอกเลยว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนกับรักตัวท่านเองศาสนาพุทธสอนเรื่องเมตตาเรื่องความรักศาสนาอิสลามสอนเรื่องสันติ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือมาคุยกัน มาหาทางออกร่วมกัน
อืม
แล้วเราจะอยู่ร่วมกันยังไงมาหาทางออกอาตมาคิดว่า ถ้าเรามัวแต่ ชักกระเยาะเล่นกีฬาสีชักกระเยาะกันไปชักกระเยาะกันมาแบบนี้ไม่มีทางที่เราจะหาทางออกร่วมกันได้
คืออันที่จริงผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเวลาที่คนเราขัดแย้งกันนะ พวกเราเป็นคนไทยเนี่ยเรารู้ว่าในวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีความน่ารักอยู่อย่างหนึ่งผมยกอย่างเช่น สมมติว่า มีคนสองคนเนี่ยก็มองเห็นรถ